สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมอภัยนามเพลงทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สีทองฟาร์มครับอยู่ที่ตำบลโพไซอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีมารู้จักกับคุณธงชัยก้อนทองครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
คุณธงชัยก้อนทองเป็นเจ้าของสีทองฟาร์มครับมีอะไรดีมาฝากคุณผู้ชมกันสีทองฟาร์มทำอะไรครับ
เอ่อสีทองฟาร์มคือฟาร์มไส้เดือนมาตรฐานนะครับ
ครับผม
คือฟาร์มไส้เดือน ครับ
เราเปิดมานานหรือยัง
สีทองฟาร์มเปิดเป็นฟาร์มมาตั้งแต่ปีห้าสิบครับ
เราเลี้ยงไส้เดือนเพื่อประโยชน์อะไรครับ
เลี้ยงไส้เดือนประโยชน์ที่เราจะได้รับ มีหลายส่วนครับในส่วนแรกคือในด้านสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับจากปัญหาเศษขยะที่มันนับวันจะเยอะขึ้นทุกวัน
ครับ
นับวันจะล้นเมืองขึ้นทุกทีนะครับ
ครับ
จากปัญหาเหล่านี้หน่วยงานทางราชการก็ก็ก็ ก็เคยมีงบประมาณมา เพื่อเพื่อ แก้ไขในส่วนนี้อยู่
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการเลี้ยงกันซึ่งองค์ความรู้ดีๆแบบนี้คุณพี่ธงชัยก็มีความยินดีที่จะนำเสนอผ่านทางเว็บไซต์รักบ้านเกิด
แต่
ดอท คอม นะครับ
ครับยินดีครับ
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ครับ
คุณธงชัย เลี้ยงไส้เดือนพันธุ์อะไรครับ
ไส้เดือนที่เราเลี้ยงอยู่คือสายพันธุ์ แอฟริกันไนท์ครอเลอร์ หรือว่า เอ เอฟ นะครับ
เป็นของต่างประเทศ
ครับถูกต้องเป็นเป็นของต่างประเทศ
ครับผม
คือสายพันธุ์นี้เขาจะมีคุณสมบัติพิเศษ คือมีภูมิต้านทานสูง
ครับ
กว่าไส้เดือนธรรมดาบ้านเรา
ตายยาก
ตายยากทนสภาพแวดล้อมได้ดี
นะฮะ ครับผม
อาจจะร้อนจะหนาวไม่ไม่เป็นปัญหาสำหรับตัวเขา
ครับผม
แล้วก็ เขามีภูมิต้านทานในเรื่องของเศษผักเศษอาหารที่ที่เรานำมาเลี้ยงเขาที่มันมีสารเคมีครับ
เป็นสารเคมีอะไรก็กินได้หมดทุกอย่าง
ครับที่มีสารเคมีตกค้างมากับเศษผัก
ครับผม ครับ
จะไม่มีปัญหากับตัวไส้เดือน
ครับ
ไส้เดือนสายพันธุ์นี้เป็นไส้เดือนที่มหัศจรรย์มาก
อย่างบ่อที่เราที่เราใช้เลี้ยงแหละครับต้องเป็นบ่อปูนแบบซีเมนต์แบบนี้เลยไหมฮะ
เอ่อถ้าเป็นบ่อปูนซีเมนต์จะดีกว่าเราเลี้ยงแบบลิ้นชัก
ครับผม
ดีกว่า หนึ่งอากาศถ่ายเทได้สะดวกสองการเก็บเกี่ยวมูลไส้เดือนก็ได้เยอะกว่า
ครับผม
การขยายพันธุ์ก็ดีกว่า
คุณธงชัยใช้อะไรเลี้ยงครับ
เออในที่เลี้ยงเราจะใช้พวกเอ่อมะพร้าวสับนะครับ
อ๋อคุยมะพร้าวพวกนี้นะ
ครับครับ มะพร้าวสับครับ มะพร้าวสับจะเป็นลักษณะนี้คือกาบมะพร้าวสับ
ครับผม
เพราะว่าคุณลักษณะของเอ่อกาบมะพร้าวสับคือเส้นเขาจะมีเส้นใยเนาะ
ครับผม
มีเส้นใยมีขุยที่ติดกันอยู่
ครับ
อ่าหนึ่งเขาจะอุ้มน้ำอุ้มเก็บความชื้นได้ดีสอง อ่าในช่องว่างระหว่างเส้นใยกับกับขุย มันจะเป็นช่องว่างให้อากาศผ่านถ่ายเทได้สะดวกไส้เดือนจะชอบครับ
ครับผม แล้วพวกอาหารนะฮะ
อาหาร ให้หลากหลายครับ อาหารแล้วแต่เราจะหาได้
เป็นเศษผักอะไรพวกเนี้ย
ครับผมถูกต้องเป็นเศษผัก เศษผลไม้ เศษข้าว
ครับ
มูลวัว มูลหมูได้ทุกอย่าง
ครับ
ครับ
ใช้ระยะเวลาเลี้ยงประมาณกี่เดือนนะครับ
เอ่อถ้าเป็นช่วงเริ่มขยายพันธุ์ไม่ไม่ไม่นานนะครับ ไม่นาน
จากจากพวกอาหารที่เราเอาไปใส่เนี่ยนะฮะ
เอ่ออาหารที่เราให้ตัวไส้เดือนแต่ละวันขึ้นอยู่กับปริมาณของตัวไส้เดือน ถ้าถ้าไส้เดือนเราเยอะ
ครับ
อาหารที่เราให้ก็แค่ข้ามคืนก็หมด
ครับผม ข้ามคืนก็หมด แล้วก็มันก็จะกลายเป็นปุ๋ย
ครับถูกต้องเขาขับถ่ายมาก็คือปุ๋ยอินทรีย์ที่พร้อมใช้ได้เลย
ครับผม อันนี้เลี้ยงมากี่เดือนแล้วครับพี่
เอ่อในส่วนที่เราเลี้ยงถ้าถ้าถ้าเก็บมูลนะครับ ถ้าเป็นการเก็บมูล เอ่อเราสามารถปล่อยตัวไส้เดือนลงไม่เกินหนึ่งอาทิตย์เราสามารถเก็บกู้มูลเขาไปใช้ประโยชน์ได้เลย
อ๋อ ตรงนี้เป็นปุ๋ย
ครับผมอันนี้คือปุ๋ย
ครับผม ครับผม
คือมูลไส้เดือนที่ที่ย่อยสลายเศษผักเศษอาหารเรียบร้อย
อืมอันนี้พร้อมใช้งานเลยใช่ไหมครับ
พร้อมใช้งานได้เลย
ปกติที่นี่เนี่ยทำเป็นบรรจุกระสอบขายใช่ไหมฮะ
เอ่อในส่วนที่ฟาร์มเราทำอยู่เป็นสามส่วนด้วยกัน
ครับผม
เอ่อในส่วนที่เราเก็บไปจากบ่อเนาะ
ครับ
เอ่อ เราจะนำไปร่อนเอาในส่วนที่ละเอียด
อืม
ไปหมักอัดเม็ดสำหรับนาข้าว
อ๋อฮะ
ในส่วนที่เป็นกาก
ครับ
ก็ไปเป็นส่วนผสมดินปลูกอีกที่หนึ่ง
ครับผม
และในอีกในส่วนหนึ่งก็คือเก็บเกี่ยวกู้ไปทั้งหมด ไม่ต้องไปคัดแยกแต่ว่าจะไปผ่านกระบวนการหมักอีกที่หนึ่ง
ครับ
ในขั้นตอนนั้นคือเราเรียกว่าปุ๋ยหมักที่พร้อมใช้
ครับ
ส่งไปตามสวน ทุเรียนสวนเงาะต่างๆนะครับ
อืมครับผมสังเกตเห็นที่ฟาร์มไม่มีน้ำสกัด น้ำน้ำหมักมูลไส้เดือนเนี่ย
ครับ
ทำไมไม่ได้ใช้ครับ
เอ่อในส่วนนี้คือเราเราเน้นที่ตัวตัวปุ๋ย
ให้ปุ๋ยมีคุณภาพสูงที่สุดเนาะ
ครับผม
ครับผม
เพราะว่าน้ำที่เราได้จากเอ่อเก็บการเก็บเกี่ยวเก็บกักก็คือน้ำชะล้างที่อยู่
ครับ
นะครับถามว่าน้ำที่เราได้คือน้ำฉี่น้ำเยี่ยวไส้เดือนเลยไหม
ครับ
ก็มีส่วนก็มีส่วนถูกต้องแต่ว่าจริงๆคือน้ำชะล้างที่อยู่
ครับ ครับผม
แต่ถ้าเราจะเอาน้ำหมักในส่วนนั้นคือเราทำไม่ยากเลยแค่นำแค่เรานำมูลไส้เดือนนะครับ
อ๋อ เอา
หนึ่งกิโล
เอาตัวนี้ไปใช้เลย
ครับเอาตัวนี้ไปใช้เลย หนึ่งกิโล
ครับ
นะครับ เอาไปแช่ในน้ำ
หมัก
ยี่สิบลิตร
หมักน้ำอืม
ครับ แช่ในน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
บวกกับกากน้ำตาลแค่ครึ่งแก้วทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืน
มันก็ได้น้ำหมัก
ก็สามารถกรองเอาแต่น้ำมาใช้ได้เลยก็คือน้ำหมักมูลไส้เดือน
โอ้ มีค่าเท่ากันนะเนาะ
มีค่าเท่ากัน
ครับผมวิธีการเลี้ยงก็คงจะไม่ยุ่งยากนะฮะ ครับปปัจจุบันนี้ไส้เดือนนี่เขาซื้อขายกันยังไงครับ
เอ่อปัจจุบันไส้เดือนซื้อขายกันอยู่ที่ตัวละบาทกว่าๆก็
ตัวละบาทกว่าในฟาร์มนี้มีประมาณกี่ตัวฮะ
เอ่อในฟาร์มนี้มีอยู่ที่ประมาณล้านกว่าตัว
ล้านกว่าตัวแล้วก็เพิ่มปริมาณขึ้นทุกปีอะนะ
ครับผมใช่ครับ
โอ้ ฟาร์มนี้เงินล้านเลยนะครับ
ก็
นะ
ก็ก็ก็ประมาณนั้นครับผม
ครับผม วิธีการเลี้ยงก็คงจะไม่ยุ่งยากนะครับวันนี้ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่ธงชัยก้อนทองเป็นอย่างสูงครับ
ครับผมครับ
ที่มาให้คำแนะนำดีๆสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจวิธีการเลี้ยงไส้เดือนที่สีทองฟาร์มนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท rakbankerd ดอท คอม สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ